สวัสดีครับพบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดแมวจี้นะครับ ในชุด ใส่หมวกซานตาคลอสนะครับ อันดับแรกเลยแมวจี้นะครับก็จะ วาดหัวกลมๆนะครับ แต่ก็ให้มันแบนนิดนึงนะครับอย่ากลมมาก แล้วก็แบ่งครึ่งหน้าปั๊บ วาดลายเฉียงๆปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ตานะครับ ตาโตโต โอ้โตเกินไปนะครับ ตาโตโต แล้วก็เป็นตาดำนะครับ ตาดำก็เป็นกลมๆนะครับ แล้วก็หูจะ ยาวหน่อยนะครับ เป็นสามเหลี่ยม หูเป็นสามเหลี่ยม นะครับ แล้วก็ขีดลงมา สองข้างเลย เสร็จแล้วจี้ก็จะมีลายที่หัวนะครับ แล้วก็มีลายที่ข้างตา ข้างนี้ก็จะต่ำลงมาอีกนิดนึงนะครับ ตามด้วยจมูกที่จมูกจะเล็กๆนะครับ แล้วก็ปาก ก็จะวาดเป็นเส้นโค้งสองเส้นนี้นะครับแล้วก็ ขีดตรงลงมาเป็นเหมือนสามเหลี่ยมนะครับ ประมาณนี้เนี่ยเราได้หน้าของจี้แล้วนะครับ ต่อมาก็ตัวนะครับ ลำตัวจี้เราจะวาดเป็นคล้ายๆถุง ก่อน เสร็จแล้วเราก็จะขีดขาลงไปนะครับ ขาข้างนี้ยกขึ้นดีไหม ปึ๊บเหมือนแมวกวักเลย แล้วก็ เท้านะครับขาหลัง ของจี้ ขาหลังก็จะเป็นโค้งๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นก้นก็ โค้งเข้าเล็กน้อย ทีนี้ก็มาวาดลายที่ข้างตัวนะครับ แม่เจ้า โคมไฟ กำลังจะไปไม่รอดแล้วนะครับ ถ้าโคมไฟพัง เราก็จะได้ วาดรูปกันแบบมืดๆนะครับ ก็วาดลวดลายไปแล้วก็หางนะครับ ปึ๊บ แล้วก็มีลายที่หาง คราวนี้ยังไงต่อเราก็จะวาดเป็นหมวกซานตาคลอสนะครับ ให้จี้ใส่ ไม่รู้ว่า มันมีไหมแต่ว่าไม่ได้หาตัวอย่างนะครับเราก็จะวาดไปมั่วๆกัน แล้วทีนี้ยังไงดีเอามาจาก My Melody นะครับมีผ้าคลุม ของซานต้าที่ไหล่ด้วย เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าจี้จะได้ดูแบบ เท่ๆหน่อยนะครับ ก็ถ้ามีผ้าคลุมลายที่หลังเราก็ไม่ต้องวาดนะครับ นี่ ต่อมาเรามาตัดเส้นดีกว่าจะได้เห็นชัดๆว่าแก้ไขตรงไหนไปนะครับ อันดับแรกเลย วาดหมวกก่อน แป๊บหนึ่งนะครับโคมไฟ มีปัญหา โอ้โอ้โอ้ โดนกล้อง <coughs> คือสายของโคมไฟมันเริ่มหลวมนะครับ อันนี้คือหมวกของซานต้านะครับ ต่อมาก็วาด เป็นหัวลงมา ปึ๊บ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  โค้งลงมานะครับให้บรรจบกัน แล้วก็หูนะครับ หูเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยม โค้งๆหน่อย เป็นสามเหลี่ยมที่โค้งๆนะครับ ต่อมาก็วาดตา ตาจี้เป็นตากลมๆนะครับ กลมๆโตๆ แล้วก็ตาดำนะครับ ตาดำอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ลวดลายนะครับ ฝาปิด คราวนี้ก็มาเขียน ลายของหน้านะครับ ใช้ปากกาที่เล็กลง เพราะลายตรงนี้มันเป็น ลายสีเทาๆอ่อนๆนะครับ มันไม่ได้เป็นการตัดเส้น แล้วก็จมูกนะครับ ปาก ปากนะครับ แค่นี้นะครับ ต่อมาก็มาวาดส่วนอื่น ส่วนของลำตัว มีผ้าคลุมไหล่ให้จี้ด้วย ผ้าคลุมไหล่นะครับ แล้วก็เป็นขา ขาของจี้ทำท่าเหมือนแมวกวัก แล้วก็ขาอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่เป็นขาหลังของจี้นะครับ ขาหลังของจี้ แล้วก็หางนะครับ ปึ๊บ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  ระบายดำดำ ระบายดำดำนะครับ ต่อไปก็ ลายที่ลำตัวนะครับ ขีดขีดแล้วก็ระบายดำๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แมวจี้ในชุด Christmas นะครับ ชุดซานตาคลอส ก็เป็นการวาด ตัวแมวจี้เสร็จแล้วก็เติมชุดลงไปนะครับ เป็นการ ประยุกต์นะครับ น้องๆก็สามารถเอาไปใส่ในชุดต่างๆอะไรได้นะครับสำหรับ ถ้าจะเอาไปวาดรูปต่อนะครับ ลองเอาไปหัดวาดตามแล้วก็ไปดัดแปลงเป็นรูปแบบอื่นๆได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ